September 30th, 1998. It's a day I'll never forget. The cop inside me died that day. And that night, Raccoon City was wiped out, thanks to the bioweapons created by Umbrella. Somehow I made it out, but too many others weren't so lucky. I was asked later to join a top-secret government program. Not that I had a choice. The training, punishing missions, nearly killed me. But at least I kept my mind off everything. If I could just forget what happened that night. The pain, even for a second. This time, it can be different. It has to.
โอเคครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เกม Resident Evil 4 Remake นะครับผม อยู่กับตัวเกม demo นะครับ ซึ่งทางผู้พัฒนานะครับได้ปล่อย demo ออกมาให้เราเล่นในของ e n s o l นะครับ ก็ซีก็ได้ทำการหยิบขึ้นมาเล่นนะครับ เนื่องจาก ใครๆที่ติดตามซีก็จะรู้ว่าซีเป็นแฟนเกม Resident Evil ค่อนข้างหนักพอสมควรนะครับ ซึ่งเกมนี้เองซีก็ตั้งตารอเหมือนกันก็หวังว่าจะมีภาษาไทยมาด้วยนะครับ ตอนเกมเปิดจริงนะครับ เพราะว่าซีก็ไม่อาจจะแปลได้หมดนะครับ เหมือนกับ God of War นะครับ โอเค มาดูตรงนี้กันก่อนนะฮะ เป็นเวลานานถึง 6 ปีที่ Lelon เอส เคนเนดีนะครับ รอดชีวิตจากเหตุการณ์ที่เมืองแรคคูนซิตี้นะครับ หายนะจากภัยชีวภาพที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน โดยมีต้นเหตุมาจากบริษัท Umbrella Corporation นะครับ หลังจากสะสมประสบการณ์ในฐานะเจ้าหน้าที่พิเศษของสหรัฐเขาได้รับมอบภารกิจตามหาลูกสาวของประธานาธิบดีที่หายตัวไปนะครับ การค้นหานำมายังหมู่บ้านแถบชนบทของยุโรปนะครับผมแหล่งข่าวแจ้งว่าเด็กสาวที่ถูกลักพาตัวถูกพบเห็นครั้งล่าสุดที่นั่นนะครับ แม้แต่บาดแผลในอดีตของ Lelon ก็ไม่สามารถทำให้เขาพร้อมที่จะเผชิญหน้า กับฝันร้าย ที่กำลังรอเขาอยู่นะครับ ก็คือน่าจะตั้งแต่ภาค 2 เนาะนะครับ เพราะว่า Lelon เนี่ยไป บรรจุเป็นตำรวจที่เมืองแรคคูนซิตี้นะครับ แล้วก็เกิด เชื้อพอดีนะครับ โอเค ไปดู gameplay กันเลยฮะ Chapter 1 อ่ะ จุ๊บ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 โอเค บูทโคตรอันนี้บอกก่อนว่าเล่นบน พนักงานใหม่นะฮะ ซึ่งใครอยากรู้ว่าพนักงานใหม่คืออะไรนะครับผม เข้าไปดูได้ที่แฟนเพจของ c f n i x Channel นะครับผม
How far could he have gone?
ไกลแค่ไหนวะเนี่ยกว่าจะถึงเนี่ย เอ๊ะนี้น่าจะเดินทางมาที่นี่อะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่ดูนานเดี๋ยวติดเหลืองนะครับ นี่น่าจะเดินทางมาที่หมู่บ้านทางยุโรปนะครับโอเคนี้กดคลิปวิ่งไปแล้วฮะก็ smooth ดีฮะ เดี๋ยวกด E เพื่อ นั่งลงนะครับ อุ้ยอีกา เฮ้ยจังหวะอย่างนี้ต้องมีแฟดผมจำได้ภาคนี้แฟดทีนี้แฟดทั้งกอง เนี่ย ไปได้ไหมไม่มีขวามีอะไรวะ เอาดูหน่อยนะครับสำรวจก่อน เดี๋ยวมีของ demo นี้มันมีของให้เราเล่นป่าวะ เอ๊ะ น่าจะบังคับเข้าบ้านหลังนี้ฮะ ของข้างหลังก่อนนะไป ปึ๊บหน้าประตูมันมีอะไรวะไม้กางเขนนะ เซฟวะ ใช่ด้วยไม้กางเขนแต่แบบเหมือนการระบาดเฉยๆนะ
Anyone home?
มีใครอยู่ไหมครับเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เอ้า กูโดนขัง เอ้า demo มากูก็โดนขังเลย ได้นะ ไอ้ขังเจ้าของบ้านอยู่ไหนครับประตูปิดเองครับอย่าลืมซ่อมนะฮะ จะออกไม่ได้ อะไรวะ มี item ไม่เก็บครับ มาดูไงอ๋อโอเค เลื่อนนะฮะ ไปเพื่อดูฮะ อะไรวะเนี่ย Judgment is night เหรอ อ่านอย่างนี้ปะ โอ้หมุนเล่นได้ด้วยโอเค เดี๋ยวคนพบ objective ทุกอย่าง อะไรสักอย่าง object ป่ะวิ่งทะลุเลยประตูเนี่ย มีอะไรว่า ขวาเข้าไปได้ครับ กำแพงเขียนว่าอะไรอ่ะ Hatelfin วิ เวียมอส คอนติโก อะไรวะเนี่ยโวทิมเมอริมอสใช่ไหม โอ้นี่ต้องการ key item ฮะ ไปไม่ได้ แต่เหลือบานนี้บานเดียวฮะ cutscene ว่ะ โดนแน่ๆเปิดไปนี่เจอกว่าโอ้โหกับดักหมีเต็มไปหมด เฮ้ยคน ตาแดงด้วย
Sorry to barge in like this.
ขอโทษนะครับผม โทษที่รบกวนนะครับ ยังไงวะอ้าว ไปคุยด้วยนั่งเฉย
Busco a un policía.
ผมกำลังหาตำรวจนะฮะ เขามาทางนี้บ้างไหมฮะ พูดด้วยไม่พูดด้วยวะยิงชิบหาย เฮ้ย Lelon บอก เจออะไรวะเพื่อน เฮ้ย นี่มันตราตำรวจ พูดด้วยไม่พูดด้วยเพราะเหตุนี้หรือเปล่าเฮ้ยหลังเข้าเฮ้ยมีด อุ้ยมีดที่ คุณเคยฮะคุณเคยภาคเก่าอะเตะโอ้โหอันนี้ก็คุ้นเคยเลย สายเมลีถูกใจสิ่งนี้ผมบอกเลยเกมนี้ คอหักเลยทีเดียว คอหักแบบนอนยิ้ม เฮ้ย มีเสียงคนร้องฮะ
This is
เฮ้ย
not good.
รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วทีนี้ กดเก็บ อันนี้บัตรตำรวจนะครับผมชื่อมาริโอ เฟอร์นันเดส คาติโนนะครับเป็น Police Officer มีอะไรไหมหมุน โอเคแค่นี้ นี่ โอ้โหดูอีกแล้วดูจากของที่ไม่ผ่าน
Man, that stinks.
นี่ไอ้วะเนี่ยแหยงที่ไหน โอเคน่าจะต้องไปทางนี้ครับ นี่ถือปืนได้แล้ววะ ตายไปได้ไหม ตายไปได้ฮะ ซ้ายอ๋อซ้ายกลับมาที่เดิม อ๋อผมได้กุญแจมาก็ต้องเข้าประตูนี้สินะ ปึ๊บเปิด ลืมเก็บกุญแจไว้ด้วยเผื่อใช้ที่อื่น เอ้ยกำลังถามหาเลยว่า ไฟมีหรือเปล่า อุ้ยห้องใต้ดิน บอกเลยว่าบ้านไหนห้องใต้ดินแม่งชอบมีคดีอำพราง เกมทุกเกม อะไรวะเนี่ยเอ้าโห แม่งตัวเบลเลอร์เลยหนู เลี้ยงไว้เหรอ เสียงวิทยุครับ เปิด นี่มีแต่กับดักสัตว์เต็มไปหมดเลย อันนี้บ้านแบบว่านักล่าสัตว์หรือเปล่า ส่องไฟมาจังหวะนี้เจอ นั่น เฮ้ย วิทยุดัง อุ้ยมาริโอหรือเปล่า มาริโอเฟอร์นันเดสจะไม่รอดแล้วเฮ้ย
I read you.
ได้ยินอยู่
What's your situation?
โอ้ยตรงนั้นมันเกิดบ้าอะไร อังเอ้ ย
The hell's going on?
เกิดบ้าอะไรขึ้นวะที่เนี่ย ไหนครับ ครับอัปโหลด
What was that?
ถนนอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหมันสอนยิงแล้วฮะ เหรอเฮ้ยเสียง โอ้ยลุงมาโอ้ย
Fucking way.
เอ้ย อะไรวะ ยิงเป็น2 นัด ปับเข้าไป3 นัดล่วง
This just keeps getting worse.
ไอ้วะ ปืนได้ยังไงลุง เฮ้ย คนมาทางนู้นครับ เฮ้ยเดี๋ยวนะตอนแรกมันล็อกปะวะตรงเนี้ย เฮ้ยนี่เรากลับทางนู้นนี่ทางนี้กูไปต่อหนีเลยแล้วกัน <laughs> เปิด โอเคครับปิดประตู ล็อก ผมไม่เสียเวลาไป2คนนั้นหรอกผมมี5นัด ถ้าเล่นเกม Resident Evil ทุกคนจะต้องรู้นะครับว่าต้อง save กระสุนนะฮะ ทุกกระสุนมีค่า เฮ้ยนี่มัน แอสรี
Bruce.
ลูส
This is Condor One.
Hunnigan here. What's your sit rep?
ขอบคุณ
President's daughter, Baby Eagle. It's likely she's in this village.
เขา
Our intel was correct then. Well done.
เยี่ยมเลยฮะ
Need a location on a nearby lake.
ต้องการ location นะฮะ
She may have been taken there.
Copy that. I'll see what I can find.
เข้าใจแล้ว
Hurry up.
จะลองหานะ
Something's happened to the people here.
รีบหน่อยนะ มันมีบางอย่าง เกิดขึ้นกับผู้คนที่เนี่ยเอ้ย
My guy supports her.
ไปมาไม่มาแล้วแล้วก็ ขวานทุบ
I gotta go. Talk later.
ก็ไปละ คุยที่หลัง ขวานมาแล้ววะ
I'll let myself out.
เอ้ย มันต้องออกโดดออกกันเนี่ย ฉากในตำนานฮะฉากกระโดดออกหน้าต่างโคตรเท่ บอกเลยไม่มีแค่ฉากนี้ฉากเดียวฮะ ถ้าใครเคยเล่น ก่อน remake นะฮะจะชอบมากผมเป็นคนหนึ่งที่เล่น Resident Evil 4 เป็นเกมแรกเลยนะครับสำหรับใน ซีรีส์ของ Resident Evil นะฮะ แล้วก็ค่อยมาเล่นเป็น remake 2 3 นะครับ ถ้าใครตามดูนะฮะ แล้วก็ Biohazard นะครับผมก็มีอยู่ในช่อง YouTube ของเราเองนะฮะอุ๊ยอีกา อีกาเต็มหัวเลย การจะ drop ของนะจ๊ะ gunpowder เฮ้ย กล่องเหลืองแบบนี้ ขอบคุณครับสำหรับกระสุนมีอะไรให้ยิงไหมเหรียญสีฟ้าสีทอง ชุบชุบ เอ้ยจ้ามีจุด save gunpowder อีกซอง ขอดูหน่อยนะครับว่า gunpowder ใช้ยังไง กดครับ โอ้โหใช้5เลยเหรอโอ้5 ต่อ 10 นัดไม่น่า ให้เล่นไม่น่าให้เล่นจนอัพได้หรอมั้ง2ตัว ขวาร้ายซ้ายดีว่ะ ซ้ายดี อุ้ยจริงๆยิงทันนะเนี่ย ยิง2ตัวได้มันจะเป็นไงวะ เก็บทองก่อน ค่อยว่ากัน เขามีเอื้อเอื้อเอื้ออะไรสักอย่างมีใครสักคนยืนรออยู่ตรงนู้น เอ๊ะเก็บไป นั่ง เอ๊ะ ยินเสียงอะเหมือนมีใครคนหนึ่งอยู่ด้านขวาครับ ที่ ด้านซ้ายเรามีกล่องว่ะ ด้านซ้ายเรามีกล่องเว้ย150เนี่ยมีใครกำลังแบบกลางเบาๆอยู่แถวนี้ เฮ้ย เอ้ยเอา กูกดอะไร เอาเมลีคู่นี่ ลุกมาลุกมา นี่ไงลุกมาดิ มาดิเว้ยเฮ้ยอะไรวะ เอามีดแทงได้เหรอเฮ้ย แจ๋วเลย เฮ้ยอย่างนี้สนุก ไอ้มีดอย่างเดียว เฮ้ยเดี๋ยวนะมีดบล็อกได้เหรออ๋อมีหลอดขาวด้วยครับเหลือครึ่งหลอด ก็มีดใช้ได้ฮะ เอ๊ะ ต่อ อัน เอ๊ฉันมองเห็นฉันตาดี แกจะกลบกลืนก็เถอะ จะต้องมีช่วยน้องหมาป่าปะวะ เฮ้ย เฮ้ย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 ลุงใจเย็นๆใจเย็นลุงใจเย็นๆนี่จ้วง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 ขอบคุณเขาก็กระสุน10 นัด reload ครับ แฟลตแกเน็ต เฮ้ยสมุนไพรสีแดง เลย อ๋อ อุ๊ยเดี๋ยวนะช่องปืนโคตรเยอะมีถึง8ช่อง ให้มาทำอะไร อันนี้น่าจะสอดปลาระเบิดฮะ มองปืนก่อน ไปไหนวะ ประตูใหญ่ครับ เฮ้ยอะไรหล่น โอ้ยแค่นี้ก็เอาเนาะเกม นิดหน่อยก็เอาจริงๆ ได้เวลาส่องกล้อง หมู่บ้านที่คุ้นเคย ดูไปครับ เฮ้ยนั่นตำรวจของเราเฮ้ยเอา นี่เผาสด คนที่นี่แม่งป่าเถื่อนสุดๆพูดแต่ภาพสวยจริง ภาพสวยจัด เอาละเราจะเข้าไปไงเอวอะ เอวไหม stealth ครับ เฮ้ยกองอะไรวะ ดู stealth ครับ เตียวครับเตียวเตียว อ๋อมีต่อตัวด้วย ลูกต่อตัวครับเตียวเตียวเตียวอีไอ้สมุนไพรสีเขียวที่คุณเคย เตียวเตียว จะเตียวครับจะเตียว เตียวได้ป่าวะลืมแล้วจำได้ว่า ภาคเก่าผมเตียวไว้ปาด ฟันหลังรัวๆได้ นี่ทำไงวะ เฮ้ยอย่าเสียงดังดิเอ๊ะไก่เสียงดังชุบอุ้ยเตียวได้ สนุกแล้วงานนี้ รู้ว่า ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเตียวไว้ก่อน ลงครับลายต่อไป เราใจเย็นเราต้องใจเย็นไว้ ป่าไม่มี นี่มีไหม ดูเข้าบ้าน เข้าบ้านแป๊บ อะไรมีของพี่ก้องทุบกล้อง ได้ตังค์เยี่ยมไม่รู้ว่าทำอะไร demo ไม่น่าได้ใช้ตังค์ดูท่าแล้วแต่เก็บมันทำไมไม่รู้ เฮ้ย มีคนเห็น แตก เฮ้ย หนี เข้ามาลุงอี เตะ ไปแล้วเว้ย จำไม่ได้แล้วบ้านไหนบ้านไหนวะเข้าบ้านไหนแล้วจะเป็นเรื่อง ชี้ทำไม เตะ เฮ้ยโอ้เดี๋ยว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 ผลัก หนี หนี หนีอ๋อโอ้โหประตูบ้านแม่งเปิดแม่งเชื้อเชิญสุดๆหลบไปอย่าเข้ามาลุงลุง ไม้ครับโอ้มีเหล็กไหมเอาเหล็กแทนได้ไหม เอ้ยมีทางมองขึ้นข้างบนครับ เอ้ยโอ้โห นี่คือศัตรูที่คุ้นเคยฮะตัวนี้วันฮิตฮะ
You gotta be kidding me.
แม่งล้อกันเล่นใช่ไหมเนี่ย ไอ้ทุบทำไมวะหน้าตรงหน้าต่างฮะ เอาละ
Lucky day.
ยอดแม่งโคตรลัคกี้เลย เป็นวันที่ดีจริงๆ โอเคไปแล้วเว้ย เอาอาฮ่าข้างบนมีช็อตงาน นะครับ ปุ๊บ เอามา โอเค ตั้ง
Break already.
ทีบ เบรกออก ปั๊บเข้าไป อัด ปั๊บสองเตะ เตะอีก โอ้ทีเว้ย ไม่ต้องออกมา ปั๊บเข้าไป นอน เฮ้ยเลื่อยออกหายแล้ว แป๊ด ไปแล้ว ตามด้วย เฮ้ยเหมือนมันโดนเลื่อยเหมือนมันโดนระเบิด damage เลื่อยไว้เมื่อกี้ ปั๊บเข้าไป ปั๊บเข้าไป ปืนมันยิงง่ายครับปืนมันยิงง่าย ปืนมันยิงง่ายปืนมันยิงง่าย ถอยถอย โอ้ยเบลีไม่ทัน เฮ้ย ก็ตีไม่ทันเหมือนกัน เฮ้ยอย่าอย่าอย่า เตะ เลยมันขึ้นไม่ได้คนเดียวครับ เตะ โอ้ยอย่า ต้องโดดลงแล้ว วันนี้กูต้องโดดลงแล้ว โดดลงแล้วกูต้องโดดลงแล้วหนีแล้วเว้ยหนีแล้วเว้ย ชิบหาย วัวไฟไหม้ วัวไฟไหม้ครับวัวข้าง มาดิ มาดิเว้ย มาดิเว้ย วัวข้าง ไม่ต้องจับ ลบ เฮ้ยอย่า ไม่ได้เด็ก ปืนสามปืนสาม ควิกเทิร์น ปั๊ม เฮ้ย นี่อันนี้เล่นได้ เอาโห เล่นได้กับผี อือฮือ นี่ ป้าไปแล้ว ปั๊ม โดด หนี หนีอย่างเดียวหนี เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ ปั๊มเข้าไป เตะโชว์ คัดซีน ปั๊ม ปั๊มปั๊ม ปั๊ม หนีเว้ยตรงนี้ตรงนี้นี่นี่ ยิงแล้วหนีครับยิงแล้วหนียิงแล้วหนีไปก่อนยิงแล้วหนีไปก่อนยิงหนีก่อนหมดยังวะเวลา ไอ้ยาปีนบันไดด่วนปีนบันไดด่วนปีนบันไดด่วน ไม่ต้องขึ้น ไม่ต้องขึ้นเลยพวกมึงอะ หนี หนี หนีอะไรไม่รู้เก็บบท อยู่ไหน ปั๊ม มัน ปั๊ม ปั๊มโอ้ปั๊ม ปั๊ม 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 ระฆังดังแล้วกูก็ยิงเฮ้ย อะไรวะย้อนบอก
La campana.
อยากกลับบ้านกลับดิเจ๊กลับเลย
Él nos invoca.
อุ้ยแม่งโคตรน่าเบื่อเลยเว้ยวันนี้ เอ้า ตอนกูเดินมาทำไมเนี่ย เจ้าเหยียบนะ เลยกูเดินไปด้วยปะ
Tenemos.
โอ้หิวข้าวแล้วโว้ย อยากกินข้าวชิบหาย
A Lord Saddler Todopoderoso.
โอ้ยแม่งหมดเวลาทำงานแล้วอ่ะกลับบ้านเถอะไอ้หนุ่ม นะเข้าโบสถ์ครับเข้าโบสถ์ได้เวลาเข้าโบสถ์แล้ว หลวงพ่อเรียกแล้ว อ้าวเข้าโบสถ์มาไถ่บาปกันได้แล้วโยม นี่มีมองแรงมีมองแรงคนนี้มีมองแรง คือแบบแค่ได้เล่น demo ก็ตื่นเต้นแล้วอะ บอกว่าเปิดตัวเกมมาแบบว่าขอมีซับไทยเลยได้ไหม และแล้วเราก็ถูกทิ้งฮะ คนทั้งหมู่บ้านทิ้งเรา
Where's everyone going? Bingo?
ทุกคนแม่งไปไหนกันหมดเนี่ย เยี่ยมเลย Resident Evil โอเคครับก็สำหรับ demo ก็ได้จบลงไปแล้วนะฮะ สำหรับท่านใดที่เข้ามานะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมติดตาม สำหรับช่อง C-Penix Channel ด้วยนะครับผม แจ้งข่าวสำหรับแฟนๆของช่อง C-Penix Channel นะครับผมต้องแจ้งข่าวร้ายเลยว่า God of War นะครับ เราจะจบที่ part 18 ที่ลงไปนะครับ part 19 เนี่ยจริงๆเป็น part จบนะครับซึ่งผมได้ทำการเข้าไปแล้วนะครับ save มันหายทุกคนคือต้องพูดเลยว่า save หายจริงๆครับไม่เหลือเลยนะครับก็ไม่สามารถดำเนินการ ตัดคลิปมาให้ชมได้นะครับก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะฮะส่วน ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปนี้คลิปแรกนะผมก็ อย่าลืมตอนท้ายนะฮะเจอกันครับ